เจ็ด สุขปัฏฐนาสูตร ว่าด้วยผู้ปรารถนาความสุข เจ็ดสิบหก แท้จริงพระสูตรนี้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้แล้ว พระสูตรนี้พระอรหันต์กล่าวไว้แล้ว ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตเมื่อปรารถนาความสุขสามประการนี้ พึงรักษาศีล ความสุขสามประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง เมื่อปรารถนาความสุขว่า ขอความสรรเสริญจงมาถึงเรา พึงรักษาศีล สอง เมื่อปรารถนาความสุขว่า ขอโภคสมบัติทั้งหลายจงเกิดแก่เรา พึงรักษาศีล สาม เมื่อปรารถนาความสุขว่า หลังจากตายแล้ว เราจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ พึงรักษาศีล ภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตเมื่อปรารถนาความสุขสามประการนี้แล พึงรักษาศีล พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเนื้อความดังกล่าวมานี้แล้ว ในพระสูตรนั้นจึงตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า นักปราชญ์เมื่อปรารถนาความสุขสามประการคือ ความสรรเสริญ การได้ความปลื้มใจ และการตายไปเกิดในสวรรค์ พึงรักษาศีล บุคคลแม้ไม่ทำบาป แต่ยังคบกับคนบาป ก็ต้องถูกระแวงสงสัยในบาปเรื่อยไป และได้รับคำตำหนิติเตียนมากมาย บุคคลทำคนเช่นใดให้เป็นมิตร และคบคนสนิทเช่นใด เขาก็เป็นคนเช่นนั้น เพราะการอยู่ด้วยกันเป็นเช่นนั้น คนชั่วเมื่อมาคบมาเกี่ยวข้องกับคนดีทั่วไป หรือคนดีหลงไปคบเกี่ยวข้องเข้ามา ย่อมพลอยทำให้คนดีแปดเปื้อนบาปไปด้วย เหมือนลูกศรอาบยาพิษ ถูกยาพิษแปดเปื้อนแล้ว ย่อมทำลายแหล่งลูกศรที่สะอาดให้แปดเปื้อนไปด้วยฉะนั้น เพราะกลัวการแปดเปื้อนบาป ผู้มีปัญญาจึงไม่คบคนชั่วเป็นมิตรเลย ใบหญ้าคาที่คนนำมาใช้ห่อปลาเน่า ก็พลอยเหม็นเน่าส่งกลิ่นคลุ้งตามไปด้วย ฉันใด การคบคนพาลก็ฉันนั้น ใบไม้ทั้งหลายที่นำมาห่อกฤษณา ก็พลอยมีกลิ่นหอมฟุ้งตามไปด้วย ฉันใด การคบบัณฑิต ก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้น บัณฑิตรู้ผลดีผลเสียที่เกิดขึ้นแก่ตน ดุจใบไม้ที่ใช้ห่อแล้ว ไม่ควรคบอสัตบุรุษ ควรคบแต่สัตบุรุษเท่านั้น เพราะว่าอสัตบุรุษย่อมชักนำให้ตกนรก ส่วนสัตบุรุษย่อมชักนำให้เข้าถึงสุคติ แม้เนื้อความนี้ พระผู้มีพระภาคก็ตรัสไว้แล้ว ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้แล สุขปัฏฐนาสูตรที่เจ็ดจบ